เขาทำได้เราก็ทำได้เขาก็คนเราก็คนจะรวยหรือจนมันก็ไม่เกี่ยวนะ
บุญใหญ่อย่างนี้
เออ
บุญใหญ่อย่างนี้หายากจริง
ได้
อ่าถ้าแม่นั่งนิ่งๆแม่บุญเราจะได้บุญนะแม่คุณเอ๋ย
ให้อารมณ์นิ่งๆ เออ
เดี๋ยวเขาได้แก้วเราได้กรรม
เออ เออเพราะว่าเราไม่ทำ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำ
เราจึงได้กรรม
เราถึงเพราะเราไม่ได้ทำบุญ
เราจึงได้กรรม
เราถึงได้กรรม
จึงไม่ได้แก้ว
ถึงไม่ได้แก้ว
อ่ามันกากับหงซึ่งตรงกันนะมันกา
เหมือนกับกากับหง
อ่าตรงตรงกัน
ฮะ
ซึ่งตรงกัน
ขึ้นตรงกัน กากับหงตรงกัน
ฟ้าย่อม
เมื่อเอาไม่เมื่อยามหน้าแล้ง
มายามหน้าแล้งฝนขาดฟ้า ย่อมค้นคว้าหาแต่น้ำใส ขุดน้ำใต้ดินขุดน้ำใต้ดินกินไม่ได้ศรัทธาไทยไม่ต้องขุดก็ผุดเองนี่แหละศรัทธาไทยของแม่
อันนี้มีอันนี้มี
ความนะ มีไหม
แตกต่าง
แลกเหรียญเหรียญสตังค์ใส่บาตรพระประจำวันตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ใส่กันนะดังๆจะได้ฟังไกลๆพระอินทร์จะได้ชื่นชมพระพรหมจะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุนะแม่ใหญ่เอ้ยเนี่ย จอแม่จะปิดตรงไหนถ้าแม่ปิดคิ้วคิ้วจะได้โก้โก้ ถ้าปิดจมูกก็จมูกจมูกก็จะได้โด่งโด่งนะ ปิดที่ปากจะมีมหาเสน่ห์ ปิดที่นิ้วนิ้วก็จะได้อ่อนอ่อน ปิดที่ปากไอ้ปิดที่ท้อง จะได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะแม่เอ้ย
เอาใหม่พ่อเอาใหม่เริ่ม
ป่าพูดถึงว่าสิงสาราสัตว์เนี่ยอดน้ำไม่ได้เราก็อดไม่ได้
ครับ
ขาดน้ำหกวันเจ็ดวันเนี่ย ไม่ถึงหกวันเจ็ดวันเราก็ตาย
ครับ
เพราะอดน้ำข้าวปลาอาหารนี่หกเจ็ดวันเราอดได้แต่น้ำอดไม่ได้
ครับ ครับ
เป็นที่สะสางร่างกายให้ตัวเราในเอี่ยมโอนขาวสะอาด นะ เพราะว่า สิงสาราสัตว์เนี่ยมันอดน้ำมาได้มันต้องมีน้ำถ้าไม่มีน้ำแล้วมันต้องทุรนทุรายไปที่อื่นแบบเราหุงข้าวหุงปลาเราขาดน้ำเราหุงได้ไหมไม่ได้ ใช่ไหมจะกระลมจะแกง ได้ไหมไม่มีน้ำไม่ได้ นี่ปีหนึ่งเราขอเข้ามาแต่แม่คงคามันไม่ได้จะหรือ เราจะได้เกิดเป็นสิริมงคลในครอบในครอบครัวของเราและตัวของเราเองเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
ยังมีเยอะแยะ อ่าปิดทองปิดทองเนี่ยปิดทองลูกนิมิตลูกที่เก้าเนี่ยถ้าแม่ไม่บูชากระเบื้องแม่ได้แค่สุวรรณตา
ได้สุวรรณตา
อ่าถ้าแม่ได้มุงได้บังแม่ได้บงเต็มหลังพอดี นี่อะไรนี่แหละ แม่ปิดทองลูกนิมิตลูกเก้าลูกมาถึงลูกบ้านเรา พระบุญญฤทธิ์อยู่ทิศอีสานประการสุดท้าย ลูกสุดท้องน้องสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ปิดลูกนี้เสร็จสับเรียบร้อยแม่ขยับมาบูชากระเบื้องเครื่องมุงบัง นะถ้าแม่ไม่มุงแม่ไม่บัง แม่ยังไม่ได้กรรมสิทธิ์ของโบสถ์ ถ้าแม่ได้มุงได้บังแล้วได้โบสถ์เต็มหลังพอดีเมื่อเขาก่อแล้วเราก็สานให้สำเร็จ เนี่ยนะ นี่แหละคำนี้แหละสำคัญ
ครับ